ใกล้สำเร็จทุกท่าน นะ อีกเฮือกใจหนึ่ง เหลือตรงนี้ ขัดฝั่งนี้เสร็จก็เหลือแผงเล็กก็จบ อ่ะ อีกเฮือกใจหนึ่ง อีกนิดเดียว โอเค สวยงาม เหลืออีกจุดเดียวนะ อีกจุดนี้ ขัดจุดนี้ก็ลงไม้กวาดแล้วก็จบ ปิดงาน ว่าจะขึ้นโครงก็คงจะเหนื่อย พอก่อนพี่น้องเอ้ย บ่ขึ้นโครงดอก เมื่อย เอาเท่าที่ได้วันนี้ ว่าตอนแรกว่าจะขัดปูนเสร็จว่าจะขึ้นโครงเลยนะ แต่ดูแล้ว โอ้ เหนื่อยเฮ้ย ไม่ขึ้นโครงดีกว่า เหนื่อย อ่ะ เก็บรายละเอียด กวาดปูนออกนะท่าน กวาดปูนออกจากพื้นที่ เดี๋ยวมันแข็งมามันจะลำบาก จบ ไม้กวาดได้บัดนี้ ลงไม้กวาด เดี๋ยวลงไม้กวาดกันทุกท่าน ลงไม้กวาดก็จบ ขั้นตอนสุดท้าย นี่บ้านคนทั่วไปนะ เขาต้องมีไม้กวาดพี่น้องเอ้ย บ้านคุณพ่อเพิ่นมีไม้กวาดอยู่นะทุกท่าน นี่ไม้กวาดเพิ่น ผมเอามากวาดปูนเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือคนบ้านของคนปกติทั่วไป ต้องมีไม้กวาดพี่น้องเอ้ย บ้านไหนไม่มีไม้กวาดนี่แปลก จนแค่ไหนก็ตามไม้กวาดมันต้องมี ถ้าบ้านหลังไหนผมไปทำแล้วไม่มีไม้กวาดเนี่ย แปลกมาก <laughs> จะจนแค่ไหนก็ตามไม้กวาดมันไม่แพงหรอกทุกท่าน 20-30 บาทบ้านนอก บางคนไม่มีจริงๆ เขาก็เอาผ้าขี้ริ้วมามัดๆ ทำเป็นไม้กวาด เพื่อไว้กวาดบ้าน เหมือนบ้านสองตายายผมนี่ เขาไม่ซื้อนะฮะ ไม้กวาด แต่เขาเอาหญ้า เอาต้นหญ้าน่ะ มามัดๆ แล้วก็ทำเป็นไม้กวาด กวาดได้เหมือนกันไม่ต้องซื้อ แต่บ้านบางหลังที่เราไปสร้างนี่ ไม้กวาดไม่มี ผมเลยงึดเลย ไม้กวาดไม่มี มันแปลกมากเลย มันไม่มีไม้กวาดได้ไงวะ มันต้องมีนะ ไม้กวาดมันไม่แพงหรอก อ่ะ โอเค ทุกท่าน โอ้ย สวย ดูเนียนกริบ พี่น้องเอ้ย อันนี้งานร้อยนะฮะทุกท่าน เขาเรียกว่างานร้อยนี่ ร้อย ดู ตรงเหลี่ยมเสานี่ได้เหลี่ยมเป๊ะเลย เออ อันนี้คืองาน 100% เลยนะ ไม่มีบิดเบี้ยวแม้แต่นิดเดียวเลยทุกท่าน แล้วก็ฉากตรงที่คุณพ่อเพิ่นจับเสี้ยมเนี่ย เท่ากันหมดทุกด้านนะ มีการจับระดับเอาไว้ เห็นไหม คุณพ่อเพิ่นจะขีดเอาไว้ นี่ คุณพ่อเพิ่นจะขีดเอาไว้ว่าต้องจับเสี้ยมให้ถึงตรงนี้ทุกด้าน วัดจากด้านบน เพราะด้านบนมันได้ฉากอยู่แล้ว เออ เพราะฉะนั้นห้องน้ำหลังนี้เนี่ยได้ฉากหมดทุกอย่างเลย แม้กระทั่งตอนฉาบ แต่สังเกตดูจะไม่มีหลุมไม่มีบ่อเลยนะ เนียนกริบ เออ เอา ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็คงจะขีดเส้นนะพี่น้องเอ้ย